สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ สองร้อยสิบห้า บทที่ สี่ การประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ชนิดอื่นๆ ตอนที่หนึ่ง สิ่งคล้ายศีล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด พระศาสนจักรมารดาศักดิ์สิทธิ์ยังตั้งสิ่งคล้ายศีลไว้ด้วย สิ่งคล้ายศีลคือเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคล้ายกับศีลศักดิ์สิทธิ์ แสดงและประสาทผล โดยเฉพาะผลฝ่ายจิต โดยการวอนขอของพระศาสนจักร สิ่งคล้ายศีลนี้เตรียมมนุษย์ให้พร้อมที่จะรับผลสำคัญของศีลศักดิ์สิทธิ์ และทำให้สถานการณ์ต่างๆของชีวิตได้รับความศักดิ์สิทธิ์ด้วย ลักษณะสำคัญของสิ่งคล้ายศีล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด พระศาสนจักรจัดตั้งสิ่งคล้ายศีลเพื่อบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่ศาสนบริการ แก่รูปแบบชีวิต และสภาพแวดล้อมของชีวิตคริสตชนต่างๆหลากหลายมาก รวมทั้งแก้ของใช้ต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ด้วย ตามข้อกำหนดด้านงานอภิบาลของบรรดาพระสังฆราช สิ่งคล้ายศีลเหล่านี้ยังอาจตอบสนองความต้องการ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประชากรคริสตชนเฉพาะของท้องที่และช่วงเวลาที่เกี่ยวข้อง สิ่งคล้ายศีลย่อมประกอบเสมอด้วยบทภาวนา ซึ่งบ่อยๆควบคู่กับเครื่องหมายชัดเจน เช่นการปกมือ เครื่องหมายกางเขน การพรมน้ำเสก ซึ่งชวนให้ระลึกถึงศีลล้างบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า สิ่งคล้ายศีลต่างๆ เกิดจากสมณภาพที่สืบเนื่องมาจากศีลล้างบาป ผู้รับศีลล้างบาปทุกคนได้รับเรียกมาให้เป็นการอวยพรและเพื่ออวยพร เพราะเหตุนี้ ฆราวาสจึงอาจประกอบพิธีอวยพรบางอย่างได้ ยิ่งการเสกหรือการอวยพรเกี่ยวข้องกับชีวิตพระศาสนจักรหรือศีลศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่าใด การเป็นประธานประกอบพิธีดังกล่าวก็ยิ่งสงวนไว้ให้เป็นหน้าที่ของศาสนบริกรที่ได้รับศีลบวช คือพระสังฆราช พระสงฆ์ หรือสังฆานุกร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ สิ่งคล้ายศีลไม่ประทานพระหรรษทานของพระจิตเจ้าเหมือนกับศีลศักดิ์สิทธิ์ แต่ใช้คำอธิษฐานภาวนาของพระศาสนจักรเตรียมเราไว้เพื่อรับพระหรรษทาน และช่วยเราให้พร้อมที่จะรับงานกับพระหรรษทาน สำหรับบรรดาผู้มีความเชื่อที่เตรียมพร้อมอย่างดี แทบทุกเหตุการณ์ในชีวิตย่อมรับความศักดิ์สิทธิ์จากพระหรรษทานของพระเจ้าที่หลั่งไหลมาจากพระธรรมล้ำลึกปัสกาแห่งการรับทรมาน การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ศีลศักดิ์สิทธิ์และสิ่งคล้ายศีลทั้งหลายย่อมได้รับประสิทธิผลของตนจากพระธรรมล้ำลึกนี้เอง จึงแทบไม่มีการใช้วัสดุใดๆอย่างถูกต้องที่ไม่อาจบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่มนุษย์และสรรเสริญพระเจ้าได้ รูปแบบต่างๆของสิ่งคล้ายศีล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในบรรดาสิ่งคล้ายศีล ก่อนอื่นหมดเราพบการอวยพร ไม่ว่าจะเป็นบุคคล โต๊ะอาหาร สิ่งของ สถานที่ การอวยพรทุกอย่างเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า และวอนขอพระเจ้าให้ประทานพระพรของพระองค์ บรรดาคริสตชนรับการอวยพรจากพระเจ้าพระบิดาในพระคริสตเจ้า โดยพระองค์ประทานพระพรนานาประการของพระจิตเจ้า เพราะเหตุนี้ พระศาสนจักรจึงอวยพรโดยเรียกขานพระนามพระเยซูเจ้า พร้อมกับทำเครื่องหมายกางเขนของพระคริสตเจ้าเกือบทุกครั้ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง การอวยพรบางอย่างมีจุดประสงค์ที่คงอยู่ตลอดไป ผลของการอวยพรเช่นนี้คือการมอบถวายบุคคล สิ่งของ และสงวนสถานที่ไว้ใช้ในพิธีกรรม ในบรรดาการอวยพรที่กำหนดไว้สำหรับบุคคล อย่านำไปปนกับการบวชที่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ เราหมายถึงการอวยพรเจ้าอธิการหรืออธิการินีของอารามนักพรต การมอบถวายสาวพรหมจารีและหญิงม่าย พิธีปฏิญาณถวายตนของนักบวช และการอวยพรสำหรับผู้ปฏิบัติศาสนบริการบางประการของพระศาสนจักร เช่น ผู้อ่านพระคัมภีร์ ผู้ช่วยพิธีกรรม ครูคำสอน และอื่นๆ ส่วนที่เป็นตัวอย่างของการอวยพรสิ่งของ เราอาจคิดถึงการมอบถวาย หรือการเสกโบสถ์ หรือพระแท่นบูชา การเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ ภาชนะและอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ การเสกระฆัง และอื่นๆ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อพระศาสนจักรวอนขอต่อหน้าสาธารณะ และวอนขอเดชะพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างเป็นทางการ ให้บุคคลหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งได้รับการปกป้องจากอิทธิพลของปีศาจและพ้นจากอำนาจปกครองของมัน เราเรียกกิจการเช่นนี้ว่าการขับไล่ปีศาจ พระเยซูเจ้าทรงเคยปฏิบัติกิจกรรมนี้ และพระศาสนจักรก็มีอำนาจและหน้าที่ขับไล่ปีศาจด้วย ในพิธีศีลล้างบาปก็มีการประกอบพิธีขับไล่ปีศาจในรูปแบบธรรมดา พิธีขับไล่ปีศาจอย่างสง่าที่เรียกว่า Magnus Exorcimus นั้น พระสงฆ์ไม่อาจประกอบพิธีได้ นอกจากจะได้รับอนุญาตจากพระสังฆราชเสียก่อน ในเรื่องนี้จำเป็นต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ โดยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่พระศาสนจักรกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด การขับไล่ปีศาจมีเจตนาที่จะขับไล่ปีศาจหรือช่วยให้พ้นจากอิทธิพลของปีศาจโดยอาศัยอำนาจด้านจิตวิญญาณที่พระเยซูเจ้าทรงมอบไว้แก่พระศาสนจักรของพระองค์ กรณีความเจ็บป่วย โดยเฉพาะความเจ็บป่วยทางจิต เป็นกรณีที่แตกต่างกันมากจากการถูกปีศาจสิง การบำบัดรักษากรณีเช่นนี้จึงเป็นเรื่องของวิทยาการทางการแพทย์ จึงสำคัญมากที่ก่อนจะประกอบพิธีขับไล่ปีศาจจะต้องรู้ให้แน่ว่าเป็นเรื่องของการถูกปีศาจสิง และไม่ใช่ความเจ็บป่วยทางจิต
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า